สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็สิมาตำส้มตำเนาะจ้ะ ได้มะฮงมาเมื่อก่อนเนาะ เป็นอาหารแลงนะจ๊ะแล้วก็ นี่จ้าเราก็มี แป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้มะฮงเราซับแล้วเนาะ ก็สิใส่พริกเม็ดหนึ่งเนาะเพราะว่า เดี๋ยว คุณ ฝรั่งบ้านนี้กินบ่ได้เนาะจ้ะก็มีน้ำปลามีปลาร้า อันนี้น้ำตาลปี๊บเนาะแล้วก็ มีน้ำปลา จ้าเดี๋ยวมาตำกันเลยจ้า ก็เอาพริกเนาะ พริกลงไปเลยจ้ะ แล้วก็กระเทียม นี่จ้ะ ใส่พริกเม็ดเดียว ก็ตำประมาณนี้เนาะบ่ให้มันแหลกค่ะเดี๋ยวเผ็ดจ้ะ ก็เอามะเขือใส่เนาะ โอ้ย มีดไม่คม อันนี้น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ๊ะ ใส่ไป3ช้อนเนาะจ๊ะ แล้วก็ น้ำปลายังบ่เปิด น้ำปลาเราใส่ไปช้อนหนึ่งเนาะจ๊ะ บ่ใส่ชูรสเด้อ บ้านนี้บ่กินจ้ะ เรานี่แหละบ่กิน แล้วก็ใส่ มะละกอลงไปเลย ไม่ใช่ เราก็จะใส่ถั่ว ลิสงนำเนาะจ้ะถั่ว แค่นี้แหละจ้าตำบักหุ่งเราก็เสร็จนะจ๊ะ บ่ต้องใส่เครื่องหลายใส่แค่นี้ก็อร่อยได้เนาะจ้า นี่จ้า ตำบักหุ่งเราก็แล้วแล้วเนาะจ้ะ สีมันอาจสิบ่น่า แซ่บเนาะแต่ว่าสำหรับเรามันก็แซ่บแล้วจ้ะ บ่ต้องใส่เครื่องหลายจ้ะ แล้วเราก็มีแคบหมูเนาะจ้ะเอาแคบหมูใส่นำ นี่จ้าตำบักหุ่งของเรา นี่จ้าอาหารเย็นของเรามื้อนี้กะ มีซ้ำนี่จ้ะ ตำบักหุ่งแล้วก็ กับนกขนมจีน แล้วก็ซูชินะจ๊ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวนครพนมแน่เด้อจ้า